เดี๋ยวนี้อันติดูมันไม่ได้ห้ามฮิวหรอวะหรือว่ามันไม่ได้ห้ามอยู่แล้ว
มันก็ไม่เคยห้ามนี่
ต่อ
สักพักสมัครโลตาพัทไปดูเพื่อนไอ้เหี้ย
คนบ้าเลย
มันก็แอบเล่นของมันนั่นแหละแต่ว่ามันปิดออฟไลน์ไง
อืม
มันเล่นอาร์เคดอะดิ
เราจะสมัครโซตาพันไปทำไมเพื่อดูเพื่อนเนี่ยเหรอ
เป็นไม่ได้
ดูสดไง
โอ้มีสตังค์น้ำมันช่างดีเหลือเกิน
ในทีมไม่เกิดมา โอเคกูไม่มีมานานแล้วเพื่อน ในเวิร์กเราก็ตันออกตันนี้ไปเลย ดูเวิร์กวะ
ไม่ได้วะ
ได้ได้ได้ถ้ามันอย่างเงี้ย
ไว้บ้าง
โลโลไปควาย กูรอดึง
ได้
ไม่เย็น กูไม่มีมานานนะ หรือได้วะไม่ได้วะ เดี๋ยวขาดหนีมัวเว้ย ไปไล่เย็นได้นะ
ไหน
กูอยู่ของกูอย่างนี้ก็ดีแหละ
เดี๋ยววะเนี่ย กูมีรองเท้ามานานแล้วปะเอามานานปะ
เจ็บอยู่ ไล่ได้นะ เมียนตีแล้ว
อืม ยากเว้ย
กูเมียนตีเลยนะฟ้องอยู่ไหมอยู่ใช่ไหม
อยู่อุ๊ย เจ๋
ไม่ถึงว่ะ
ล่างแตกแล้วทุกคน
ทำดีมากเพื่อน ไม่เฮ้ย
อะไรวะน่ะ
คืออะไรวะ
แบบ
คืออะไรตรง
รู้นะ
ๆเจอ ได้ไหม เสียเวลาสัตว์ไอ้เหี้ยเอาเลย
เอาไหม เอาไหมเนี่ย
เอาเลย เสียเวลาสัตว์ ตาย โอ้โหเหี้ยตาย
ตีมีไมโครปะ
มี
มี
อย่าใจเย็นใจเย็น
แต่ว่า
มันมืดมันมืดใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เอาเลยเลยเลย
เหี้ยชิบหายแล้วเอาเลยเหี้ยอะไรมันอยู่นู่น
ก็ได้ไงใช้เทเลเบตไงตัวนึง
ช่วยกูด้วย ช่วยกูด้วย
เหี้ย
ช่วยกู
ป่าอยู่หัวมันอะไรแบบ
สวย
โอ้ยลูกไอ้เหี้ยนี่
สวย
แบบพอย
อ้าว
เฮ้ย
อ้าว
สวย
ฟ้าขอวันนี้เลยเพื่อน
เป็นไงมานะเคลื่อนที่ เดินมากูใส่มานะให้มึงแล้วดันบ้านดันบ้าน
อืมไปวอร์ด เอาไงดีวะ
ออกเดกอนชิ้นแรกออกเดกอนชิ้นแรกว่ะสแปมเลย
ก่อนดูไอ้ก๊อตไปไหนเนี่ย
ก๊อต เดกอนชิ้นแรกก๊อต
ไอ้เหี้ยเด็กก่อนเหี้ยอะไรสัตว์ สตรีมมึงมันก็ทำคอนเทนต์ให้เขาดูดิวะ
ไม่อันนี้กูเล่นดักเซียมึงเล่นอะไรไงยังนอตอ่ะ
เอ้า
เอาเลยเถอะ
มะนาวน้องหมดแล้วนะ
ไม่ได้วะไม่ได้วะเพชรไม่ได้วะ
บอกกูเร็วไปก่อน บอกกูเร็วไปก่อน
เหี้ยควันบุหรี่เข้าตาชิบหายแล้วมองไม่เห็น
What the fuck
อืมนี่ตีลูกไอ้โอเค
ขออนุญาตรีเกม ข้างบนอ่ะ
มันจะพาสโมกอ่ะ ไหวปะ
อ้อคะ
มันเอาโลอ่ะ
อืมเอาได้เหรอ
มันเอาโลเหรอมันเอาโลอยู่
เหี้ยสวย
มันอยู่ไหนวะ
เหี้ยเอโคโคตรโคตรงามอ่ะ
อ๋ออยากเอ้ยมันจะ อ๋อมายืนตำไอ้เรื่องนี้เล่นเรียบร้อย
เอ้า หาเอ้ย
กูต่อยได้
ไปต่อยมันไอ้เหี้ยนี่
กูขอถูกเดียวเพื่อน
ไอ้โค
คุบขวานเหี่ยวไหนวะ
What the fuck
โรชานเหรอ
What What the
โรชานแทน
ดักเก็บ What the
กูบอกแล้วกูขอถูกทีเดียว
What the
เอ้เพื่อน
มีดับเบิลด้วยเนี่ย
เพื่อน
เดินมาตรงนี้ก่อนก็ได้
ไปเลย
ก็อด
ว่า
ของมึงอะเอาเปล่า
กูใช้ดาบดูดเลือดอะ
โอเคนั้นกูเอออ่าใครใช้ดีวะ
เหี้ยตักวอดไอ้เวรกู
มาได้เนี่ย
อะไรวะ
อู้
ร้อย
หาเอ้ย หาเอ้ย
สวย
โอ้ย
สวยก็ อีกแก้วที่ในกระดูกจังเลยเวท
อยู่ไหนวะ
เป็นยังไง ว้าวไหม
ว้าวว้าว
ใครจะตายไหมวะเอาไปเอาวันหิวไปวันหิวไปวันหิวไป
เป็นไง คอนเทนต์ไหม
ดูมันดูเลย
ไงตัวจริงเห็นไหม <laughs> เห็นตัวจริงหรือยัง
เฮ้ยเฮ้ยลอยไปแล้วเพื่อนมัน
นั่นแหละเห็นตัวจริงหรือยัง
โอ้ย มันบีบีเพื่อน ฟาดเพื่อน
เนี่ยพอมึงยิงไอ้นี่กูเลยดิ
เฮ้ยมันใบโอ้โคตรสวยเลย
เฮ้ยกูทำอะไรวะ
กินไปใบ
เฮ้ยกูทำอะไรวะทำไมกูได้บังคิว
ไม่รู้
แกมีคนเป็นลม
เป็นลมเลยไอ้กายจะมาสโลคิว
มาหิวหิวกันหิวกันหิวกันตีหิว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 
กูทำอะไรลงไปวะเมื่อกี้นะ
โอ้ยมันไม่ยี่สิบห้าเลยโอ้โห
ฟังได้รีเฟรชเชอร์ยังเพื่อน
ยังไม่ยี่สิบห้าเลยด้วยซ้ำเนี่ย
แจ้งอีกเหรอ
กูซับห้าไง
เชียติมึงแรงจังว่ามึงออกเฮียอะไรเนี่ยเดโซไอ้เฮียเกินฟ้องโอ้
ฮัลโหลเพื่อน โอ้โห
เฮ้ยหายตัวไอ้เฮียหายตัว
ดีเจนดีเจน
เอ้ยมีวันนี้ครับ
เฮ้ย
วันนี้ครับ
ผมบอกพี่ผมไม่มีมานานแล้ว
ไอ้เหี้ย โดนสโลทุกอย่างเลยพี่เดินไม่ออกที่หายแล้วก่อน
ไม่มีอะไรหนีด้วยวะ
เดี๋ยวมันนี่ก่อน เรื่องของมึงกัน แล้วแต่
ไม่มีไม่มีวาร์ปเหรอเมื่อกี้
ไม่ได้วะเฮียมันดูดด้วยอะ
ไม่เดินมาหาวอกูวะ
นายปั่น นายปั่นวาร์ปกลับไป
วอร์มมันอยู่ไหนอะ
เอ้านี่ไง
เดินไม่ได้มันเนิร์ดมันมีนี่มีอันติไอ้เหี้ยนั่นอยู่
มึงหันหลังไปตรงนี้ก็กูเห็นเลย
มันโดนดูด
มึงปัดได้
ตัดได้เหี้ยอะไรหมุนก็ไม่มี
เอ้ามึงเพิ่งเกิดมา
กูดาวอยู่ มัน
โอ้หูดาวโอเค เดี๋ยวเพิ่ง
ไอตีไปเปิดใช่ปะ
เหรอมันจะยื้อมันเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะนะ นี่ไอ้ไอ้เจ้านี่ไอ้เจ้านี่ไอ้เจ้านี่
อ่า ไป กูไม่อยู่ข้างในนะ
คนหนึ่ง สวย
ตัวแองโคตัวปลอมอ่ะ
ไม่ได้วะ
อืมตัดออกมัน
ไม่รู้เรื่องเลยเมื่อกี้กูกด refresher ยังรู้สึกว่ากูกดเลย
ดูสวย
อาตีไม่เข้า
สวย ดีมาก
โอ้โหยังไม่ได้กดรีเฟรชเลย
วิ่งไปแอคโคใส่ตัวปลอมทีบี
ถ้าคุณชอบคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe และกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ